สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีแมวบางโอนกับกรกเนียบัตรหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อยหลายพี่น้องเพิ่งเลิกงานครับผมมาอาบน้ำแล้วก็นี่แม่บ้านเพิ่นจัดใบถาเลย เมื่อนี้ตำทะเลพี่น้องแม่บ้านเพิ่นจัดตำทะเลเพิ่นว่าเอาแบบเผ็ดๆแซ่บๆเอาให้เศร้าเมื่อยเลยเพิ่นว่า นี่ครับผมผักก็เช่นเคยพี่น้อง สลัดต้นหอมนะครับ สะระแหน่ผักชีครับผม ตำกุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องปลาหมึกตัวใหญ่ๆครับผม มาแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์ครับพี่น้องมาเด้อแม่บอกโอน มาโฮบบก เป็นกุ้งหนึ่งไตรหมึกเป็นกงกับกุ้งนะพี่น้องไตรกับปลานะครับปลาหมึก แซ่บๆน้ำกันขออนุญาตพี่น้องจักหน่อยนะครับเนาะ เพื่อที่เพิ่มอรรถรสในความแซ่บจักหน่อยพี่น้องขออนุญาตจักแก้วแก้เมื่อยพี่น้อง <laughs> โอ้ลูกค้าจักมาจากไสโควิดบ่ได้ย่านกันเลยพี่น้องเลย เฮ็ดบ่หวั่นบ่ไหวเบิดมือเบิดคืน มันแซ่บๆน้ำมุมสุรินทร์ขออนุญาตเนาะครับพี่น้องจักแก้วครับผม โอ้มีแห้งเลยพี่น้องเลย เสียงกลืนปานวันสัตว์น้ำเป็นคู่อร่อย <laughs> โอ้มันเมื่อยพี่น้องแต่ว่าอาบน้ำมีแห้งแล้วครับผมไม่เจอ ตำทะเลของแม่บ้านเข้าไปเดี๋ยวจะจัดแซ่บๆมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง บ่เบาหลายเนาะครับมาจวดน้ำกันพี่น้อง นี่ก็ของหมักครับต้นหอม สลัดผัก คือเอาพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆครับผม เผ็ดจัดจานเนี่ย ตำทะเลพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง ขออนุญาตว่างข้างๆพี่น้อง แล้วเนี่ยอร่อยมาก ใส่มะเขือพี่น้อง เขือเทศ หอมไง อร่อยมาก แซ่บหลายพี่น้องขออนุญาตใส่มือด้วยครับเนี่ย มันจะหลุดทุ่งดิ เพิ่งเลิกงานพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับผม หวานมาก หอมใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง สุดๆ หวานมาก เจ้าจอดแซ่บหลาย มาเด้อแม่บางปูน โฮบบอกปิงกงนึง ไตรมึก กุ้ง ตัวยังไง อร่อยมาก แซ่บหลายพี่น้อง งานเจริญแม่บางปูน แซ่บหลาย ปลาหมึกพี่น้อง อร่อยมาก แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย หนุ่มสุรินทร์มาครับส่วนหอม หนวดง่ายๆพี่น้องเป่งๆเลย โอ้โห สุดยอด ตัวยังไง กุ้งปลาหมึกตัวยังไงพี่น้องเออ แซ่บหลาย สะระแหน่หอมมาก สั่งมาปลาหมึก 3 ตัวโลอะพี่น้อง ใหญ่ครับ กล้วย แซ่บหลาย เด้อแม่ว่าโปน โอ้ จะกันคลั่ง แซ่บแฮง แซ่บแฮง โฮบกเป็นก้ง บก ไตรหมึก อร่อยมาก เผ็ดมากพี่น้อง เผ็ดแซ่บ ตัวยังไง อร่อยมาก โอ้ สุดยอดมาก ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ตำ โอ้โห สุดยอดแม่บ้านจัด เผ็ดมาก ยังซวงพี่น้อง ยังซ่องมือ สวบอย่างเดียวพี่น้อง ช่วงนี้ สวบอย่างเดียว นี่แหละครับ เฮ็ดงานเมื่อยๆ ก็ต้องกินให้มันแซ่บๆ พี่น้อง มันสิเซาเมื่อยเนาะครับเนาะ อร่อยมาก เดี๋ยวพอถึงแล้วสิกินหยังก่อน 3 ตัวโล ใหญ่มากปลาหมึก กรุบกรุบอ่ะ เจอไปแก้วหนึ่งแซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้ผักบ่ได้เอามาหลายปากนะครับ น้ำแรง มืดแล้วบ่ได้ลงไปเก็บ เผ็ดมากอร่อยมากนัวปลาแดกมากอ่ะ ปลาแดกมันนัวมาก กุ้งพี่น้อง จัดให้หมดเลยผัก มักกินผักพี่น้อง ปลาหมึก ผู้เฒ่าเพิ่นว่ากินผักแล้วมันแข็งแรง กินหลาย สมัยแต่ก่อนบ่มีเคมีมีหยังเนาะพี่น้อง ทั้งมือ ก็กินผักปลอดสารพิษ มีเหี่ยวมีแห้ง กลับไปบ้านไป เฮ็ดหนองนาเนาะพี่น้อง โอ้ ความฝัน ปลูกผักเจ้าของกินเอง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงหมูป่าจังซี่เนาะ ก็สิมีความสุขมาก ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องชม ความฝัน ตอนนี้ยังบ่ไปไสพี่น้อง คนเฮามีสิทธิ์ที่จะฝันได้พี่น้อง ปลาหมึกตัว ง่ายมาก เผ็ดมาก เผ็ดแต่แซ่บ โอ้โห อร่อยมากเลย พี่น้องเบิ่งปลาหมึกตัวใหญ่มาก โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง เจอไปแก้วหนึ่งโอ้ อร่อยมาก ตำทะเลเดือดพี่น้องเลย เดือดครับเผ็ดครับ น้ำปลาแดกก็นัวครับ กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง เดือดบ่เดือดอ่ะเผ็ดบ่เผ็ดผักเบิด กะละมังหน่อย คุยหน่อยกินกากเนาะ แปนเบิด สะระแหน่หอมมากเลย อร่อยมาก เผ็ดพี่น้องเผ็ดแซ่บมากเผ็ดมาก ขออนุญาตพี่น้องเช็ดปากก่อนแสบปาก ในบ้านจัดหนักเผ็ดหนัก แก้เมื่อย ครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามให้หนุ่มสุรินทร์นำนะครับ ช่วงนี้ก็ฝากพี่น้องรักษาสุขภาพนำนะครับเนาะ โควิดก็ระบาด ทั่วโลกครับพี่น้อง ก็ไปใส่มาใส่กับใส่แมสครับผม ป้องกันได้นะครับกลับมาก็ล้างมือด้วยสบู่ซันไลต์ โอ้ เผ็ดมากพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ